กับผมสัญชัย ขนานบ้านโฟมสีเมืองนนท์นะครับวันนี้ลองไปดูคือวัสดุตัวใหม่ที่เรามาลองใช้นะครับ S-Glue สูตรพิเศษกับงานโฟมลองไปดูตัวอย่างที่ผมทำครับแต่นี่คือส่วนหนึ่งของการใช้ S-Glue สูตรพิเศษนะครับเป็นวัสดุที่ใช้ในการติดยึด EPD Foam กับโฟม EPD Foam กับวัสดุต่างประเภทกันนะครับ นี่คือเป็นวัสดุ EPD Foam กับแผ่นกันซึมนะครับเราทาไปทั้งสองด้านแล้วก็แผ่นนี้วางลงไปนะครับอันนี้เป็นการยึดติดระหว่าง EPD Foam กับ EPD Foam พอเราวางแนวนอนนะครับที่มันเป็นช่องว่างมันจะไหลลงข้างล่างแต่ถ้าเกิดช่องว่างไม่มากนักนะครับมันก็จะอยู่ข้างบนแบบนี้อันนี้ติดเป็นเทปกันซึมสมมติเราต่อโฟมแล้วเราต้องการแก้ปัญหารอยต่อที่น้ำซึมผ่านเราก็สามารถทาด้วย S-Glue สูตรพิเศษลงไปแล้วก็วางแผ่นติดลงไปนะครับส่วนอันนี้ หลายคนที่ถามกันมาว่าสามารถหาวัสดุตัวไหนที่มาเคลือบผิวหน้าโฟมให้แข็งและก็สวยนะครับนี่คือชิ้นงานตัวอย่างนะครับที่ผมเท หรือว่าปาดตัว S-Glue สูตรพิเศษลงไปนะครับแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับมันจะไหลตัวเองให้หน้ามันเรียบนะครับถ้าเราต้องการความหนาเราก็ให้มากขึ้นอันนี้ผมราดบางๆนะครับมันก็จะมองเห็นผิวโฟมถ้าเราราดหนาก็จะไม่เห็นผิวโฟมอยู่ที่การวางการราดนะครับนี่ก็เป็นการทำให้ดูนะครับติดกระเบื้อง กับ แผ่น EPD Foam นะครับนี่คือตัวแผ่นกระเบื้องอันนี้คือ EPD Foam นะครับเราก็ติดกับแผ่น EPD Foam อันนี้ลองติดไม้ กับ EPD Foam ไม้กับตัวโฟมเส้นนะครับหรือที่เราเป็นฉนวนPE นะครับหรือ S-Lot นะครับติดเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นการติดบัวนะครับติดบัวไว้กับผนังซึ่งถ้าเราติดปุ๊บไม่อะไรค้ำไว้นะครับมันจะร่วงลงมาเนื่องจากต้องมีเวลาให้มันยึดให้มันเซ็ตตัวก่อนนะครับส่วนอันนี้ เป็นการทดลองใช้ว่าถ้ารอยแตกร้าวที่เกิดขึ้นเรามีวัสดุที่เป็นตัว แผ่น คอมบิเฟก ในการยึดนะครับ ซึ่งตามหลักนั้นเขาจะมีวัสดุในการยึดอยู่แล้วนี่ผมมาประยุกต์ใช้นะครับส่วนอันนี้คือในน้ำนะครับ นี่ครับในน้ำผมใช้ฝาขวดน้ำเนี่ยนะครับ ทาด้วย S-Glue สูตรพิเศษแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำติดบนผิวกระเบื้องซึ่งเป็นกระเบื้องแบบผิวมันแล้วก็อยู่ในน้ำมาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับข้างใต้นั้นเราติดด้วย S Polymer ข้างบนนี้เราลองด้วย S-Glue สูตรพิเศษนะครับแล้วส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่ลองติดก่อนแล้วนะครับที่แข็งนะครับก็คือในส่วนของ การติดแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์กับแผ่น EPD Foam นะครับลงไปนะครับส่วนชิ้นงานนี้นะครับนี่คือชิ้นงานที่ทำไว้ก่อนแล้วนะครับติดในส่วนของนี่ครับ ใช้ S-Glue สูตรพิเศษนะครับ ติดระหว่างบัวกับอิฐมวลเบานะครับ ก็ลองติดนะครับ นี่ก็ยกนะครับ ติดกับอิฐมวลเบาก็ได้ความแข็งแรงนะครับ ในการใช้งานนี่คือส่วนหนึ่งของการ ใช้วัสดุนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดตัววัสดุตัวใหม่นะครับ กับในส่วนของ S-Glue สูตรพิเศษนะครับ ใช้กับการติดยึดแผ่น EPD Foam แผ่นโฟมกับวัสดุต่างประเภทเข้าด้วยกันนะครับ งานการใช้โฟมนั้นเราพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และนี่คือส่วนหนึ่งของวัสดุที่เราจะนำมาใช้ในการทำบ้านโฟมตามสไตล์บ้านโฟมสีเมืองนนท์กับผมสัญชัยขนานนะครับ ใครที่ มีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้ครับ ที่เบอร์ผมครับ 091-789-3563 นะครับ 091-789-3563 หรือที่ Line @sunchai ครับ และนี่คือส่วนหนึ่งของการใช้ S-Glue สูตรพิเศษในการยึดติดวัสดุต่างๆนะครับ วันนี้ครับ บ้านโฟมสีเมืองนนท์ช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานนั้น ผมอยู่กับหน้างานก็จะหาวัสดุต่างๆ เหล่านี้นะครับ มาให้ท่านได้ใช้กัน การทำบ้านโฟมนั้นต้องต่อยอดและพัฒนาครับ วันนี้บ้านโฟมสีเมืองนนท์เปิดทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น อยู่ที่ปากซอยพิบูลสงคราม 9 ถนนพิบูลสงคราม ใครที่ติดตามก็แวะเวียนมาดูได้นะครับ เปิดทุกวัน 025264073 0917893563 หรือ 0924562359 ที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์โดยบริษัทช่างรู้คู่บ้านครับ ขอบคุณมากครับ